รพนันมอมเมาเจ็บปวดร้าวปานตาย ถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางนะครับแล้วก็รับชมสดๆตอนนี้นะฮะทางออนไลน์ก็ www.nbtcentral.com ก็ได้นะครับทาง Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับในแต่ละวันเราก็จะหยิบยกนะครับประเด็นสำคัญนะครับมาพูดคุยกันเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบแล้วก็เป็นประโยชน์ละครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้มีการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์ขึ้น หลายคนได้ยินคำว่าวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยมานานแต่อาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว วิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเขาสอนอะไรบ้าง นะฮะและคนที่จะไปเรียนเนี่ยต้องเป็นพระหรือเปล่าประชาชนทั่วไปล่ะ เข้าไปเรียนแล้วได้วุฒิอะไรบ้างเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจนะหาช่องทางในการศึกษาเสริมวุฒิโดยเฉพาะคนที่อาจจะอายุเยอะแล้วเนี่ย ติดตามรับชมให้ดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาลัยสงฆ์กันนะครับวันนี้นะครับผู้ที่มาร่วมรายการนะครับ ก็ต้องบอกเป็นพระนะท่านเป็นผู้อำนวยการหน่วยวิทยาบริการจันทบุรีครับพระครูด็อกเตอร์สุจิตกิติวัฒน์นะครับกราบนมัสการนะครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพร
ครับก่อนอื่นสอบถามเลยเข้าประเด็นเลยว่าในส่วนของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนาอย่างวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยมานานหรือยังครับหลวงพ่อ
มีการเรียนสอนตั้งแต่ปี 2551 ถึงปัจจุบัน
ครับ
ครั้งแรกก็ที่วัดไผ่ล้อม ต่อมาเมื่อทางพุทธมณฑลสำเร็จแล้วสร้างอาคารเรียบร้อยแล้วจึงย้ายมาปี 2556 ถึงปัจจุบัน
ครับก็คืออยู่ที่พุทธมณฑลจันทบุรีล่ะว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ใช่เจริญพรเจริญพร
แล้วเป็นไงมาไงถึงเริ่มที่จะนะครับถึงเวลามาต้องจัดตั้งเป็นวิทยาลัยสงฆ์แล้วล่ะอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ อดีตว่าในก่อนนะก็คือหน่วยของ คณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็มีโครงการนโยบายว่าให้มีการจัดเรียนการสอนไปทั่ว ประเทศ
ครับ
ก็จังหวัดจันทร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่านอกสถานที่เรียกว่าหน่วย วิทยาบริการ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่ว่าคณะสงฆ์จังหวัดนั้นๆเป็นผู้ดูแล ต่อมาเมื่อมีการจัดการสอนครบสองสาขาวิชา ก็สามารถที่จะมีการจัดตั้งเป็นวิทยาลัยสงฆ์ได้ เป็นวิทยาลัยเนี่ยเรียกว่าของสงฆ์ก็จึงเป็นวิทยาลัยสงฆ์
ครับ ครับ ครับเรียกว่าวิทยาลัยสงฆ์นี่คือขึ้นกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ใช่ใช่
ว่างั้นเถอะนะครับเดิมเนี่ยบอกว่ามีหนึ่งคณะคณะแรกที่เปิดนี่คืออะไรฮะ
สาขาคือวิชาการจัดการเชิงพุทธ และมากจะเน้นเกี่ยวกับการเรียนการสอนของพระภิกษุ
อ๋อ ครับ เป็นหลักเลยล่ะว่างั้นเถอะ
ที่เป็นภาษาสังฆาธิการโดยเฉพาะ
นะครับและปัจจุบันบอกว่าเปิดอีกหนึ่งสาขาจนตั้งเป็นวิทยาลัยได้นี่อีกสาขานี่คืออะไรฮะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คือเป็นเกี่ยวกับ คุณธรรมจะได้ทำเกี่ยวกับการปกครองดูแลรักษานะ
เกี่ยวเรื่องการปกครองการบริหารจัดการเลยล่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นฟังชื่อแล้วนี่ก็ไม่ได้เฉพาะสงฆ์สิอย่างนั้น
ก็ทั้ง มันมีทั้งฝ่ายสงฆ์และก็ฝ่ายฆราวาสที่สามารถเข้าเรียนได้ แล้วก็ดีอย่างว่าไม่จำกัดอายุแล้วก็เสริมคุณธรรมเข้าไปด้วย
ครับ
แล้วก็สอนภาษาเกี่ยวกับบาลี เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเพราะว่า
อ๋อ
โครงการนี้จะมีปีหนึ่งจะมีการปฏิบัติธรรม10 วัน
ครับ คือยังไงเรียนวิไลสงฆ์นี่ต้องได้เรื่องบาลีต้องได้เรื่องปฏิบัติธรรมว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มองเอ๊ะเป็นวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย คนที่จะไปสมัครไปเรียนได้นี่คงจะเป็นเฉพาะ พระสงฆ์องค์เจ้านี่ไม่ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่มีฆราวาสด้วย
อ๋อ
ประชาชนเอาไป แล้วก็ด็อกเตอร์ก็สามารถไปเรียนปริญญาตรีใหม่ได้ ก็คือจะได้ธรรมะอีกเยอะธรรมะที่ไป เพิ่มพูนคุณธรรมและก็เกี่ยวกับ หลักพุทธศาสนาที่ว่า มีการเมื่อไปไตรปิฎก
ครับ
อย่างพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมเนี่ย คือการ พัฒนาเกี่ยวกับวิชาการและก็สู่สมัยใหม่กับพุทธศาสนารวมกัน
อืมนะครับนี่ท่านผู้ชม <coughs> แล้วการเรียนการสอนนะฮะในแต่ละสาขานี่ยังไงครับเราเรียนช่วงค่ำช่วงปกติหรือเสาร์อาทิตย์อะไรยังไงครับหลวงพ่อ
ปัจจุบันนี้สาขารัฐวิชาการเชิงพุทธเนี่ย
ครับ
จะเรียนจันทร์อังคารพุธ
อืม
แล้วก็ช่วงบ่ายเป็นต้นไป
ครับ
ถึงค่ำ
อืม
ส่วนสาขารัฐประศาสนศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
ตั้งแต่9 โมงถึงค่ำ
ครับ
2 วัน
คือพูดง่ายๆว่าวิชาการจัดการเชิงพุทธเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระแหละว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่ารัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยชัดเจนเลยว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมาสมัครเรียนได้
เป็นพระ ใช่มาสมัครเรียนได้แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าหาบดีที่เขาเรียนศึกษา
อืม อ๋อ
ที่จบปริญญาตรีแล้วก็มีแล้วก็ ที่จบม.6 เข้าไปเรียน
อืมครับปัจจุบันเนี่ย นักศึกษาในแต่ละคณะเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับหลวงพ่อ
ก็ วิชาการจัดการพุทธนี่ก็ร้อยเศษ
ครับ
และรัฐประศาสตร์ก็ร้อยเศษเช่นกันปัจจุบันนี้มีนิสิตก็เรียกว่านิสิต
ครับอ่าฮะ
262 รูปคน
อ๋อรูปคนและส่วนใหญ่จะเป็นรูปหรือเป็นคนครับ
คือรูปพระรูปก็เป็นพระ
อ่าครับ
แล้วคนคือทั่วไป
อ่า ทั้ง200กว่ารูปคนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระหรือเป็นฆราวาส
คนจะมากกว่านิดๆหน่อยๆ
เหรอฮะโอ้ เนี่ยเราก็นึกว่าเอ๊ะวิทยาลัยสงฆ์นี่ 80-90% น่าจะเป็นพระที่ไหนได้ฆราวาสเยอะกว่า
เป็นฆราวาสพระมีจำกัดในจังหวัด
อ๋อ
เพราะว่าเราจะไปถึงจังหวัดตราดด้วยสระแก้วบางส่วน
ครับ อืมครับตรงนี้ก็คือน่าจะมาจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์นี่แหละ
เป็นหลัก
โอ้นะครับ
อันนี้
ครับและหลายคนอาจจะมองเอ๊ะวิทยาลัยสงฆ์แล้วในส่วนของคณาจารย์ล่ะผู้ทรงคุณวุฒิที่จะ มาสอนเนี่ย เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงครับ
เพราะทั่วไปทั้งเป็นพระแล้วก็เป็นฆราวาส
ครับ
ที่จบปริญญาโทปริญญาเอกสามารถที่จะสมัครมาเป็นอาจารย์พิเศษหนึ่งแล้วก็ ประจำหลักสูต
อืม
รตรงๆนะตรงรัฐประศาสตร์
ครับ
แล้วก็วิชาพุทธศาสนาเนี่ยตรง
อืม
แต่หากว่าไม่ตรงก็เป็นอาจารย์พิเศษ
อ๋อ ก็คือคณาจารย์ที่มาสอนที่วิทยาลัยสงฆ์นี้ก็พูดง่ายๆว่า มีคุณวุฒิแล้วก็มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถพร้อม
มีความรู้ พร้อมแต่โดยมากก็จะมาจากมหาวิทยาลัยใหญ่
อืม ครับ
คือมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ราชวิทยาลัย
อืม
จบเพราะว่ามีสาขาทั่วประเทศ
ครับ คือ คุณภาพในการเรียนการสอนนี่ถือว่าเป็นไงฮะมีการตรวจสอบมีตัวชี้วัดมีอะไรไงไหมครับหลวงพ่อ
ก็มีก็ว่ามีการ จบและมีงานทำแล้วก็มีการประเมินประจำปี
ครับ อืม
ประเมินการเรียนสอนของครูบาอาจารย์ที่สอนดีไม่ดีแล้วก็มีการปรับปรุงต่างๆและแก้ไขแล้วก็มีการพัฒนามีการ แล้วก็บริการสังคมเหมือนทั่วไป
อื ครับ
โดย คณะสงฆ์นั้นก็เราจะโดยมากจะอิงคณะสงฆ์เป็นหลัก
อืม
ไปตามวัด
ครับ
ชุมชน ในการบริการสังคมและหน่วยงานต่างๆที่สามารถที่จะไปได้
ครับแล้วอย่างโควิดเนี่ยส่งผลไหมฮะต้องเรียนออนไลน์เหมือนที่อื่นไหมฮะ
เรียนออนไลน์ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่
อ๋อครับ อ๋อก็คือเรียนออนไลน์เหมือนโรงเรียนทั่วไปเลย
ใช่ใช่เหมือนกับทำหาวิทยาลัยเวลานี้หาลัยจะเรียนออนไลน์เป็นหลัก
อืม
เพราะเราก็ต้องฟังทางมหาวิทยาลัยใหญ่
ครับอ่า
มหาวิทยาลัยว่าให้มีการจัดเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100%
อืมครับครับ
แต่จะมีการพบกลุ่มบ้างแต่ไม่มาก
อืม
เพราะว่าป้องกัน
นะฮะ ครับท่านผู้ชมชมอยู่นี่คงจะสนใจแล้วล่ะวิชาการจัดการเชิงพุทธเนี่ยเนื้อหาหลักที่เราเน้นสมมุติว่าไม่ว่าจะพระหรือว่าฆราวาสสนใจเนี่ยเนื้อหาคนที่ไปศึกษาแล้วจะได้ความรู้ด้านไหนบ้าง
คือการจัดการบริหาร
อืม
เพื่อที่จะเป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าคนนายคนบริหารงานต่างๆแล้วก็มีโดยอาศัยหลักพุทธศาสนาเป็นหลัก
อ๋อ ครับอืม
ทั้งสองสาขาวิชาเนี่ยก็จะมี วิชาแกนก็คือบังคับก็คือวิชาพุทธศาสนา
ครับ
พระไตรปิฎก
อืม
พระวินัยปิฎก
อืม
พระสูตรและพระอภิธรรมแล้วก็
ครับ
วิชาชาตกะที่เป็นหลัก ส่วนกลางแล้วก็ส่วนการบริหารนั้นก็เริ่มมากจะบริหารทั่วไป
อืม ครับ
สอน เกี่ยวกับเหมือนกับการพัฒนาชุมชน
อืม
คือบริหารชุมชนบริหารวัด บริหารต่างๆให้เกิดประโยชน์
อืมครับ จบไปเนี่ยแน่นอนพระก็โอเคละก็เป็นสายงานถ้าเกิด ประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าไปเรียนเรื่องวิชาการจัดการเชิงพุทธเนี่ยได้ไหมฮะ
ได้
ก็คือเอาความรู้การบริหารบวกกับเรื่องของพุทธศาสนามารวมกันเป็นเจ้าคนนายคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ แล้วรัฐประศาสนศาสตร์นะฮะเน้นด้านไหน
ก็เน้นเกี่ยวกับการปกครอง
อืม
เอาคุณธรรมไปใช้ในการปกครอง
อืมครับ ก็ทั่วๆไปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่มันเป็นสาขาของโดยมากจะเป็นวิชาของฝ่ายโลก
ส่วน
แล้วเอาธรรมะไปเสริม
อ๋อ อืม นี่มีไปศึกษาดูงานอะไรไงไหมฮะ
มี
<laughs> มีนะ
ไปส่วนมากจะไปประเทศอย่างประเทศลาวกัมพูชาเนี่ยไป
อ๋อ
ส่วนมากจะไปสองประเทศ
อืม
อินเดียก็ตอนนี้ไปไม่ได้ไม่เคยไปเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ส่วนมากจะไปเกี่ยวกับประเทศที่มีพุทธศาสนา
อ๋อ ครับ น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมนี่มีการไปศึกษาดูงานด้วยนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงจะอยากรู้แล้วเอ๊ะแล้วค่าเทอมค่าหน่วยกิตล่ะเป็นยังไงนะฮะสมัครได้ช่วงไหนอะไรไงเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะฮะช่วงหน้าจะมาเจาะเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานการเรียนการสอนของวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีกันต่อครับพักสักครู่ครับ
เราจะเริ่ม
ครับกลับเข้าสู่คุยหลังข่าวนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยกันประเด็นเรื่องการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีนะครับมาพูดคุยกันต่อนะครับในส่วนของวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยการดำเนินการเนี่ยเรื่องงบประมาณเนี่ยมีปัญหาไหมครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็พอมีปัญหา
<laughs> ครับ
เพราะว่าต้องอาศัยคณะสงฆ์เป็นหลักในการ บริจาคเป็นส่วนกองทุนและก็ประชาชนทั่วไป ที่เราต้องใช้จ่ายค่าตอบแทน อาจารย์และก็เจ้าหน้าที่ของหน่วย
แล้วเราแก้ไขปัญหายังไงครับ
ก็ โดยมากก็ต้องอาศัยเจ้าคณะจังหวัดเป็นหลักในการบอกคณะสงฆ์ให้ดำเนินการร่วมบริจาค
อ๋อครับ
มีการทอดผ้าป่า แล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์จากงาน นมัสการพระบาทเขาคิชกูฏ
อืม
ปีละ2 ล้าน
ครับ
แล้วคณะสงฆ์ก็ปีละประมาณล้านพระบาท
อืม
แล้วก็ค่าหน่วยกิตก็ประมาณ 4-5 ล้านบาทต่อปี
ครับ
ที่เราจะต้องใช้จ่าย
ครับปัจจุบันเนี่ยของวิทยาลัยในส่วนของคณาจารย์เนี่ยมีประมาณกี่ท่านนะฮะ
ที่เป็นคณาจารย์ประจำ
ครับ
ก็คือ10 ท่านสาขาวิชาละ5 ท่าน
ครับ โอเค
โดยมากจะจบปริญญาเอกแล้วก็ปริญญาธรรม <laughs> ส่วนมาก
อ๋อครับครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการปรับหลักสูตรทั้งสองคณะสองสาขาเนี่ยให้ทันต่อโลกในปัจจุบันไหมครับหลวงพ่อ
ปรับสูตรเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นปี59สูตรปี 59เพราะว่า5
ครับ
ปีปรับครั้งหนึ่ง เราก็ปี59มาถึงปัจจุบัน แล้วก็มีการประเมินมีการทำศาสตร์ทำเหมือนกับมหาลัยทั่วไป
ครับ
ที่มีการปรับปรุงวิชาการ อันไหนที่ไม่สอดคล้องกับท้องถิ่นเราก็ปรับให้เข้ากับท้องถิ่นแต่ว่า เราจะต้องเสนอไปยังมหาวิทยาลัยใหญ่ก็คือที่วังน้อยซะก่อน
อืม ครับ ครับ นี่คือภาพที่ของวิไลสงฆ์ที่จันทบุรีเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ ว่าดูอาคารก็ใหญ่โตดีนะฮะ
มีหอประชุมเป็นหอประชุมของ หน่วยวิทยาการอยู่ ก็
ก็มีคอมพิวเตอร์มีอะไรด้วย
มี
โอ้นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ นึกว่าแบบนั่งกันแบบในห้องธรรมนี่ก็คืออุปกรณ์การเรียนการสอนก็ครบครันทันสมัยละว่างั้นเถอะ
เขากันทันสมัย
โอ้นี่คือสถานที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่สถานที่
โอ้โห
มีเป็นเรือนฉันมีเรือนรับรองแล้วก็นี่กุฏิ
มีที่พักนิสิต
มีพักนิสิต
อ๋อภิกษุสามเณรด้วย
มีหอประชุมใหญ่
คือกรณียังไงฮะเรียนประจำหรือไงฮะ
เขาเดินทางลำบากวันเสาร์จันทร์อังคารพุธเนี่ยเดินทางลำบากก็พักแล้วก็
อ๋อ อืม
วันพุธก็กลับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
โอ้ที่ใหญ่โตมากนะฮะดูจากภาพมุมสูงนี้นะฮะนี่
อันนี้ ได้งบประมาณจากอบจ.เนี่ย
ครับ
รวมแล้วประมาณ106 ล้านบาท
อืม
ในการสร้างหอประชุมและก็สร้างอาคารสร้างองค์พระ
อืม
และก็เรือนฉันพร้อมกับคณะสงฆ์ก็ รวม200 ล้านบาท
โอ้
พื้นที่
ปัจจุบันในส่วนอาคารนี่มีกี่อาคารมีห้องเรียนกี่ห้องอะไรยังไงครับ
อาคารที่ประจำเวลานี้ก็คือ12 ห้อง
อืม
แต่ก็สามารถขยายได้ถ้าหากว่ามีนิสิตเพิ่ม
อืม
หอประชุมก็บรรจุได้ ประมาณ300กว่าคน
โอ้ครับครับแล้วอย่างแต่ละคณะที่บอกมีนิสิตประมาณ100 คนเนี่ย เรียนพร้อมกันเลยหรือว่ามีการแยกอะไรยังไงฮะ
เป็นชั้นปี 1 ปี 2 ปี3
อ๋อ อ๋อครับอืมก็คือเรียนใช้ระยะเวลาเรียนกี่ปีครับ
จากห้อง 3 ปีครึ่ง
วุฒิพอเรียนครบ3 ปีครึ่งวุฒิที่ได้นี่เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือปริญญาตรี
ปริญญาตรีเลย
ปริญญาตรี
โอ้ใครที่อยากจะได้วุฒิปริญญาตรีเนี่ยก็มาสมัครเรียนได้นะ ตอนนี้นิสิตของเราส่วนใหญ่อย่างรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเป็นไงเป็นนักการเมืองเป็นพ่อค้าขาบดีอะไรเงี้ยครับ
เป็นพ่อค้าวันนี้เป็นนักการเมืองก็มี
ครับ
ทั่วไปก็มีก็ว่าตอนนี้หลากหลายวิชาชีพ
อืม
ที่เข้ามาศึกษา
ครับ อายุเยอะที่สุดที่จบเนี่ย <laughs> เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
85
คือเมื่ออายุนี่แบบไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนว่างั้นเถอะ
ใช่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 
85เลยเหรอฮะ
คือช่วยกันดูแลบางทีอายุมากแล้วก็จะมีอาจารย์พิเศษคอยดูแลเพิ่มเติม
เป็นพระหรือเป็นฆราวาสนะ
เป็นฆราวาส
ฆราวาสด้วยเหรอฮะโอ้โห นี่ต้องยกย่องเลยนะ
พระ นี่สูงสุดคือ82
โอ้โหไล่เลี่ยกันแต่ว่าโอ้โหประชาชนนี่85เลยเขาประกอบอาชีพอะไรฮะ
อาชีพก็เป็นแม่บ้าน
เป็นสุภาพสตรีด้วย
สตรี
โอ้โหนี่น่ายกย่องนะนี่ต้องไปทำสกู๊ปเจาะเลย
เขาก็จบปริญญาตรีมาแล้วนะแล้วก็มาเทียบโอน30 หน่วย
อ๋อ
แล้วก็เรียน
เลือกเรียนสาขาอะไรฮะ
แล้วก็เชิงพุทธ
เชิงพุทธด้วย
เชิงพุทธ
โอ้โห ไม่ใช่ไปเป็นมัคคทายกอยู่ตามวัดไหนนะ
แล้วว่าเป็นการรับสมองมาให้สมองมัน
โอ้ นี่นะเนี่ยฮะ
จะหาย
น่าชื่นชมมากนะท่านผู้ชม 85แล้วน้อยสุดล่ะครับหลวงพ่อ
ก็อยู่ ในสดก็21
21
แต่เป็นเณรมาแล้วก็เรียนมาจบม.6 มาแล้วก็เข้าศึกษาตั้งแต่อายุ18
ครับจบจนปัจจุบันตั้งแต่ปี51เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีนิสิตเก่าเนี่ยรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่จบไปแล้วประมาณ500ประมาณ 500
500 คน 500 รูปคนเนี่ยนะฮะโอ้นะครับนี่ท่านผู้ชมก็
ลูกคน ตอนนี้จบแล้วมันจะเป็นพระ
อ๋อ
นิสิตรัฐศาสตร์นี่จะเพิ่งจบ
อ๋อ
เพราะว่าเปิดตั้งแต่ปี61ก็ไม่มาก แต่ส่วนเชิงพุทธนี่จะ ปีหนึ่งก็ประมาณ50 60 100
แต่ดูจากตัวเลขผมว่าพอมาเปิดรัฐประศาสนศาสตร์ในปี61แล้วก็มีนิสิตเป็นร้อยแล้วนี่ต่อไปนี่น่าจะเป็นคณะที่คนจะมาเลือกเรียนเยอะนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเปิดเพราะว่าประชาชนทั่วไปจะสนใจมากฝ่ายเชิงพุทธ
นะฮะเพราะภาพจากภายนอกคนส่วนใหญ่พอเห็นวิทยาลัยสงฆ์ก็นึกว่าเปิดสอนเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้านะฮะ
ใช่ใช่
ที่ไหนได้ประชาชนทั่วไปก็สมัครเรียนได้อ่ะหลายคนก็คงจะสงสัยแล้วแหละแล้วค่าหน่วยกิตเนี่ยเป็นยังไงฮะหลวงพ่อ
ถูกมาก
<laughs> ถูกมากเนี่ย
ถ้าพระนี่เทอมแรกจะ 5,000 แต่เทอม2ก็จะ
ครับ
4,000 แล้วก็ summer ก็จะ 3,000
มี summer ด้วย
summer
อ๋อครับ
3,000 ส่วนฆราวาสก็ เทอมแรกจะ 7,000 แล้วก็ต่ำสุดก็คือประมาณ 5,000
5,000 ถึง 7,000 โอ้ถูกมากเลยมีไปดูงานด้วย
ดูงาน
มีกยศไหมครับเนี่ย
ไม่มี
<laughs> ผ่อนได้ไหมฮะ
ก็มี
ไม่ได้ไม่
ผ่อน
มีผ่อนด้วยโอ้โหท่านผู้ชมนี่
มีกองทุนให้ยืม แต่ไม่มีกู้แต่ให้ยืม
ให้ยืม
กองทุนของหน่วยให้
อ๋อ
เรียนมีกัน
นี่ของพระนี่เขาจะไม่เรียกกู้นะบอกให้ยืม นะฮะ คือถือว่าค่าหน่วยกิตนี่ถูกมากเลย
ถูกมากแล้วบางทีก็ผ่อนทิ้งจนเทอมเพิ่มเนี่ยมัน 5,000 ผ่อนเดือนละ 3,000 2,000 1,000 ก็ได้ ผ่อนได้
โอ้นี่ฮะถือว่า <laughs> ถูกมากนะฮะท่านผู้ชมครับนี่แล้วก็ในส่วนของวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ดำเนินการจัดตั้งคือแล้วเสร็จแล้ว
ก็ผ่านคณะกรรมการตรวจสอบเบื้องต้น แต่จะต้องเข้าไป สภาวิชาการและสภามหาวิทยาลัยเพื่อที่จะ
ครับ
เข้าในลงในราชกิจจานุเบกษาประกาศอีกต่อไป
อ๋อก็รอประกาศในราชกิจจาแต่อย่างไรก็ตามคนที่สมัครณปัจจุบันแล้วก็เริ่มเรียนเนี่ยจบณปัจจุบันก็ได้วุฒิปริญญาตรีแล้ว
รอประกาศ รับปริญญาตรี แล้วว่ารัฐบาลรับรอง
ครับ อ๋อ แล้วมี มองไปถึงข้างหน้าในการจะพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อจะมีแผนงานจะพัฒนาอะไรไงต่อไปครับ
ก็ต่อไปก็ต้องถ้าเป็นวิทยาสงฆ์ก็ต้องเป็นจะเปิดสาขาก็คือสาขาเพิ่มขึ้น
อ๋อครับ
อาจจะมีครุศาสตร์อาจจะมีนิติศาสตร์ และก็ ปริญญาโทเพราะว่าสามารถที่จะเปิดปริญญาโทได้ แล้วก็สร้างอาคารพักผู้เรียนได้ต่อไป
ไอสาขาที่เราจะเปิดนี้เราจะต้อง
ขออนุมัติจากมหาวิทยาลัยใหญ่
อ๋อ แล้วหลวงพ่อจะดูจากอะไรฮะดูจากบริบทคนในพื้นที่ความต้องการในพื้นที่หรือว่ายังไงฮะ
ใช้ความต้องการของพื้นที่แล้วก็ความต้องการของพระสงฆ์ ถ้าดูว่าคณาจารย์ที่มาเป็นอาจารย์ประจำด้วย
อ๋อ
บางทีสาขาเปิดใหม่อย่างเงี้ย มันไม่มีอาจารย์ที่ว่าจบมาโดยตรงมันก็เปิดไม่ได้
คือสาขาหนึ่งอย่างน้อยต้องมีคณาจารย์ห้าท่าน
ใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันสัมพันธ์หรือว่าตรงอย่างเงี้ย แต่หากว่าเป็นสาขาที่ไม่เข้ากันไม่ถูกกันก็เปิดไม่ได้
ครับนี่น่าสนใจมากแล้วปัจจุบันนี้อย่างหลวงพ่อนี่สอน วิชาอะไรฮะ
อาตมาจะ สอนกฎหมาย
กฎหมายเลยฮะ กฎหมายยังไงฮะกฎหมายด้านไหน
ก ฎหมายทั่วไปเพราะอาตมาตอนนั้นก็จบมีนิติศาสตร์
นี่นะฮะโอ้โห
แล้วก็มาเรียนลำไพปริญญาตรีอีกเมียโทอีกที่ลำไพ แล้วก็ไปต่อเอกที่มองบู
โอ้โห
มบุรพาบางแสน
นี่คณาจารย์นะครับนี่โอ้โหจบด็อกเตอร์แล้วก็สอนนิติศาสตร์ด้วยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่กำลัง สองจิตสองใจเอ๊ะจะมาเลือกเรียนดีหรือเปล่าเนี่ยมั่นใจได้ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมครับอันนี้ศิษย์เก่าเนี่ย เป็นนักการเมืองเป็นผู้นำเป็นนายกเนี่ยเยอะแยะเลย
ปี อย่างนายกแสลงท่านก็ไปสอนอยู่
ครับ พูดง่ายๆว่ามาเรียนที่นี่ท่านผู้ชมได้เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยหลากหลายตั้งแต่อายุ20ยัน85ว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่
นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครหรือยังฮะ
เปิดรับสมัครถึงเดือนพฤษภา สมัครอยู่สมัครออนไลน์
อ๋อ
แต่จำไม่ได้ว่าในเข้ายังไงแต่เจ้าที่ก็อยู่แต่ว่าสมัครออนไลน์
แต่อย่างไรก็ตามก็คือเทอมที่กำลังจะเปิดก็ยังต้องเรียนออนไลน์เหรอฮะ
เรียนออนไลน์อยู่
อ๋อ
ตอนนี้ออนไลน์ 100%
ครับ อย่างภาพที่เห็นนี้เป็น อ๋อเป็นคณาจารย์ของ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับนี่นะฮะก็ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่กี่แห่งครับ
48เนี่ย
ก็กระจายอยู่ตามพื้นที่
กระจายทั่วพื้นที่ทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานกระจาย
วิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีน่าจะเป็นวิทยาลัยสงฆ์ใหม่สุดที่เพิ่งตั้ง
ในส่วนของคณะสังคม คณะสังคมศาสตร์คือขึ้นอยู่กับมหาเป็นของคณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
อ๋อแยกเป็นคณะอีก
คณะ มีคณะสังคมคณะพุทธศาสตร์
อ๋อ
คณะครุศาสตร์คณะนิติศาสตร์และนานาชาติ
คือพูดง่ายว่าวิทยาลัยสงฆ์นี่ก็เป็นหน่วยย่อยของคณะที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกทีหนึ่ง
ใช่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 
อ๋อ
คล้ายๆว่าเป็นวิทยาลัยสงฆ์แล้วก็จะเป็นวิทยาเขตเนี่ย เป็นวิทยาลัยก่อนแล้วก็เป็นวิทยาเขตถ้าหากว่าใหญ่โตอย่างที่นครสวรรค์เนี่ยเป็นวิทยาเขต
ครับ อ๋อครับ ช่วงท้ายครับหลวงพ่อนะกับนมัสการหลวงพ่อนะครับพูดถึงประชาชนฆราวาสที่รับชมอยู่ว่าถ้าเกิดมาเรียนที่วิทยาลัยสงฆ์ จันทบุรีแล้วจะได้อะไรไปบ้างครับ
ขอเจริญพรว่าการเรียนที่ หน่วยบริการหรือวิทยาลัยสงฆ์ของจันทบุรีตั้งก็ไม่ไกลนะอยู่ที่สายตักสิน การศึกษาเนี่ยถือว่าได้ทั้งคุณธรรม จริยธรรมที่จะนำไปเผยแผ่และก็ ไปช่วยวิชาการของแต่ละท่านแต่ละคนอาชีพการงาน เป็นการรู้หลักวิชาพุทธศาสนามากขึ้น แล้วก็รู้หลักแห่งการปฏิบัติตน ว่าสามารถที่จะประกอบชีวิต อย่างพอเพียงอย่างไรแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรในสาขา วิชาการจัดการยังพุทธ ก็เป็นวิชาแกนนำ สาขาวิชารัฐศาสตร์ก็เช่นเดียวกันก็เป็นสาขาวิชาที่มีพุทธศาสนาเป็นแกนนำเรียกว่า ประยุกต์วิชาพุทธศาสนากับวิชาการให้สม่ำเสมอนำไปใช้ประโยชน์ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ก็ว่าไม่ต้องกลัวว่าการเรียนนั้นจะทำให้เราตกต่ำการเรียนเป็นการ เพิ่มทักษะของแต่ละท่านแต่ละคนที่จะนำไปใช้ประโยชน์ว่าใครจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง สามารถที่จะเป็นแสงสว่างที่จะนำทางเหมือนกับแสงเทียนที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จและเดินทางต่อไป ขอเจริญพรท่านที่ประชมทุกท่าน ที่ได้ชมนี้ สถานที่หรือว่าเป็นคณะสงฆ์ที่จัดการศึกษาที่จะ นำวิชาการของพุทธศาสนานั้นผสมผสานกับวิชาการฝ่ายโลกที่จะ เดินไปด้วยกันแล้วก็จะทำให้สังคมนั้นมีความสุขขอเจริญพร
ครับกราบนมัสการนะครับท่านพระครูดรสุจิตกิติวัฒน์นะครับผู้อำนวยการหน่วยวิทยาบริการจันทบุรีวิไลสงฆ์จันทบุรีครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเนื้อหาสาระที่มาพูดคุยกันนะครับในรายการคุยหลังข่าวมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:30 น.ถึง 10 น.ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมคณากรประกอบชัยชนะพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับเจริญพร